สวัสดีค่ะ ตัวอักษรสีน้ำเงินกลับมาอีกแล้วนะคะ Podcast นี้ก็เป็น Podcast ที่ ยี่สิบห้า แล้ว เย้ หลังจากปีที่แล้ว Podcast เฉยมาก ปีนี้เราก็จะเดิน Podcast กันนิดนึง วันนี้เราจะเอาที่ เอ่อ เรื่องที่เราโพสต์ในเพจ Facebook นะคะ วิธีคิดโครงเรื่องง่ายๆด้วยเทคนิค สาม คำถามนะ เอ่อ อันนี้ ถ้าใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook นะคะ ฝากติดตามด้วยอยู่ใน description นะคะ สามารถไปคลิกแล้วก็กดไลค์เพจได้เลยนะจ๊ะ โอเค มา เรามาเข้าเรื่องกันเลย การวางโครงเรื่องง่ายๆด้วยเทคนิค สาม คำถาม ข้อหนึ่งก็คือ เราต้องบอกให้ได้ว่าตัวละครของเราคือใคร เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าการวางครั้งแรกอ่ะ มันไม่จำเป็นว่าต้องมี สองสาม ตัว สี่ห้า ตัว บางครั้งอ่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็มีตัวละครตัวเดียวเลยนะ ตัวละครตัวหนึ่งไปก่อน แล้ว เอ่อ ตัวละครตัวเนี้ยเป็นใคร ถามว่าต้องละเอียดไหม มันอยู่ที่ว่ามันเป็นการ Podcast มันก็รี เอ้ย ขอโทษนะคะ ไม่ใช่ Podcast Podcast อยู่ในหัว เอ่อ โครงเรื่องมันก็ rewrite ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้เราเขียนไปก่อน ว่าตัวละครหลักเนี่ย ตัวแรกคือใคร อาจจะเป็น เอ่อ ที่เราคิดนะ อาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่คล่ำคลึก ทำงานบัญชี ชื่อเกล สมมุตินะ เอ่อ แค่นี้เลย จะเขียนทั้งหมดหรือเขียนบางส่วนก็ได้นะ แต่เราสมมติว่าเราเขียนครั้งแรกก่อน โครงเรื่องยังไม่ได้รีไลท์อะไรทั้งสิ้น หนึ่ง เธอจะมีจุดจบยังไง คือเราเห็นเรื่องที่นางเอกมีความสุขมาเยอะแล้วอะ มัน มันก็เบื่อนะบางที อ่ะโอเค เราจะต้องตอบให้ได้ว่าตัวละครเนี้ยมีจุดจบยังไง โดย คือ โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องไปฟิกว่า เอ่อ ตายแล้วจุดจบอย่างนี้แล้วต่อไปถ้าเกิดฉันเขียนทุกอย่างมันพลิกได้หมดทั้งตัวละครทั้งจุดจบอย่าไปซีเรียส ให้เขียนก่อน ให้มีโครงก่อนนะ โอเค ตัวละครชื่อเกล แล้วฉันก็เบื่อแบบการเขียนนิยายที่มีจุดจบ happy ending มากแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะให้เกลเนี่ยรู้สึกท้อหรือผิดหวังกับชีวิต เราจะทำให้นางเอกตัวนี้รู้สึกว่าความรักไม่มีจริง เอาอย่างนี้ดีกว่า อืม นะ อันที่สามก็คือ ตัวละครเราเนี่ยกำลังทำอะไร คำถามนี้คือแบบ เออ ไม่ใช่เธออาบน้ำ เธอไม่ใช่นะ คือเราพูดให้กระชับเข้าไว้ทำอะไรหมายถึงว่าเราจะต้องตอบคำถามนี้ให้สอดคล้องกับจุดจบ เธอจะต้องผิดหวังกับความรักถูกไหม เกลจะต้องผิดหวังกับความรัก ฉันเกลทำอะไร อันนี้นะ ข้อนี้ถ้าจะตั้งให้ง่ายๆเลยนะ ตั้งให้ตรงข้ามกับข้อสอง ในเมื่อเราจะให้จุดจบเกลอะผิดหวังกับความรัก ข้อสองก็คือเกลจะต้องเป็นคนที่เชื่อในความรักสุดๆ เราถึงจะรู้ว่าเราจะให้เกลทำอะไร ในเมื่อข้อสาม contrast กับข้อสอง ทีนี้แหละ เรื่องมันจะสนุกแหละ นึกออกไหม มันก็จะ มัน มันก็จะนึกออกมาแล้วว่า ควรทำอะไร ทีเนี้ยพอเรา พอเรา พอเราได้คำถามนอกกรอบอย่างนี้เยอะๆแล้วอะ เราก็จะรู้ว่า โอเค โครงเรื่องฉันประมาณนี้นะ อันนี้คือสามคำถามไว้เขียนโครงเรื่องง่ายๆนะ พอเราเห็นอันนี้แล้วอะ เราต้องมาตอบ เราไม่ใช่เราต้องมาตอบสิ เราต้องมาคิดด้วยว่าประเภทนิยายเราเนี่ยคือนิยายอะไร สมมุติว่า เอ่อ มีตัวละครชื่อเกลละ เอ่อ ตัวละครก็ต้องผิดหวังกับความรัก ตัวละครก็จะต้องเชื่อในความรักสุดๆ พอมีสามข้อนี้แล้ว เราก็จะต้องมีหน้าที่เอาสามข้อนี้มาโยงกัน เผอิญเขียนนิยายรักจนเบื่อแล้วไง ก็เลยคิดว่า อ่ะ มาเขียนนิยายฆาตกรรมบ้างดีกว่า ทีนี้เราจะรู้แล้วว่า เกลเนี่ยควรจะทำอะไรกับชีวิต นึกออกไหม อ่ะ เกลควรจะทำอะไรกับชีวิต สมมุติเลยนะ เกลเนี่ย เราก็จะให้เกลเนี่ย มีแฟนที่ชื่อมาร์ค เพราะเขาเชื่อในความรักนี่ นี่หมายความว่าเขาเป็นคนมีความรักถูกปะ มันชื่อมาร์ค พอชื่อมาร์คเสร็จ เราก็จะรู้แล้วว่า แสดงว่ามาร์คเนี่ย มันจะเป็น มัน มันดูเหมือนจะเป็นพระเอก แต่สุดท้ายมันต้องหักหลังเกลถูกไหม เพื่อที่จะให้จุดจบมันเป็นเหมือนที่เราบอก ก็คือข้อสอง เห็นไหม เรา เราจะไม่หลงทางแล้วไง ต่อให้เราเพิ่มอะไรเข้าไป ถ้าเรามีโครงอันแรกก่อน เราจะไม่หลงทางแล้ว เราจะรู้แล้วว่ามาร์คจะต้องหักหลังเกลแน่ แต่ประเด็นคือมาร์คจะหักหลังเกลเรื่องอะไร เราจะมาตอบข้อสามต่อ ถูกไหม ว่ามาร์คกำลังทำอะไร อันนี้มาร์คคือจะเข้าเป็นตัวละครหลักของเราอีกตัวหนึ่งแล้วถูกปะ มาร์คจะต้องทำอะไร เราก็จะให้มาร์คเนี่ย มาหลอกเกลให้รัก เพื่อที่มาร์คอะจะเข้าถึงตัวคนคนหนึ่งที่อยู่ใกล้เกลที่สุด และเกลรักที่สุด เพราะมันจะทำ เพราะอะไร ทำไมมาร์คต้องทำอย่างนี้ เพราะมาร์คอะ เพราะว่าถ้ามาร์คทำอย่างเงี้ย มันจะไปเข้าจุดจบข้อสอง ก็คือเกลต้องผิดหวังในความรัก ถูกไหม เห็นไหม ทุกข้อมันจะย้อนเข้าหากันหมด เพราะฉะนั้น พอ เราได้แล้วว่ามาร์คเนี่ย จะเข้าถึงตัวเกลเพื่อที่จะไปทำอะไรสักอย่างกับคนที่เกลรักที่สุด แล้วคนที่เกลรักที่สุดคือใคร คนเรารักที่สุดสมมุตินะ ถ้าไม่ใช่พ่อก็แม่ หรือไม่ก็ญาติที่เหลืออยู่ ในที่เนี้ยเราจะขอให้เป็นบิดาเกลตายแล้วกัน แม่เกลเลี้ยงลูกมาคนเดียว เพราะมันจะมีเอฟเฟกต์มากเลยนะ กับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้จะต้องถูก เกลจะต้องผิดหวังในความรักแน่นอน จำข้อสองได้ไหม ฉัน ถ้าเราได้ตัวละครเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ก็คือข้อหนึ่ง ตัวละครหลัก เพราะฉะนั้น ถ้าแม่เกลเนี่ย ถ้าแม่เกลเนี่ยโดนทำร้ายโดยคนที่เกลรักอะ่ะ มันก็จะไปเข้าสู่จุดจบข้อสองได้ง่าย แล้วมันจะมีเหตุมีผล มันจะมีเอฟเฟกต์มากๆกับตัวละครตัวเนี้ย อืม แต่เราต้องปูตัวละครตัวนี้ด้วยนะว่า แม่เขาเลี้ยงดูมา นะ เดี๋ยวมันจะไปเข้าเรื่องอื่นอีก นะจ๊ะ เรื่องอื่นนี้เราจะไม่ขอพูดถึงนะ ว่าเป็นเรื่องอะไรที่กำลังฮิตๆตอนเนี้ย โอเค มากลับมาเรื่องของเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีตัวละครสามตัวแล้วเนี่ย เอ๊ะ คือแม่เกลถูกไหม มาร์ค แล้วก็เกล เพราะฉะนั้น จากคำถามสามข้อเนี่ย มันทำให้เกิดโครงเรื่องง่ายๆหนึ่งโครงแล้วนะ ทีนี้เราก็จะได้มาลง detail ต่อว่า อ่ะ มีตัวละครสามตัวแล้ว มาร์คจะต้องจบยังไง เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามาร์คต้องฆ่าแม่เกลอะนึกออกปะที่เราคิดเมื่อกี้ฉันมาร์คอาจจะมีจุดจบในการเข้าคุกหรือตาย ตามแม่เกลไป เพราะว่าแม่เกลยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วเพราะมาร์คเป็นคนฆ่า อืม แล้วเราก็ค่อยมาหาโครงเรื่องต่อว่า โอเค มาร์คฆ่าเพื่ออะไร เพราะเขา เพราะฉะนั้นพอพอเราพอเราได้ตัวละครสามตัว เราต้องหาตัวละคร เราต้องเราเราหาเหตุหาผลให้เขาได้แล้ว เราจะต้องมาหาจุดจบให้เขา ส่วนใหญ่อะบางทีพอเราได้ตัวละครหลักหนึ่งสองสามมาก่อนอะเราอาจจะได้ตัวละครตัวถัดไปโดยการมาคิดเรื่องที่สามเลยก็ได้นะ คิดเรื่องที่สามเสร็จมันจะย้อนกลับไปเรื่องที่ เอ่อ คิดเรื่องที่สามก็คือเขากำลังทำอะไร แล้วถึงพอเขากำลังทำอะไร แล้วถึงเราจะได้ตัวละครถัดไปว่าตัวละครถัดไปในข้อหนึ่งเนี่ย ตัวละครน่ะคือใคร แล้วตัวละครคือใครเนี่ย พอเราได้แล้วเราก็ต้องย้อนกลับมาข้อสามอีกว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไร พอตัวละครตัวนี้ทำอะไร เราถึงจะรู้ว่าเขามีจุดจบยังไง อย่างเงี้ย สามข้อเนี้ย มันสามารถวนลูปได้นะ แต่ที่เราอยากให้ตอบหนึ่ง สอง สามก่อนไม่ต้องข้ามในอันแรกอะ่ะ ก็คือในกรณีที่เรายังคิดตัวละครหลักไม่ได้ เราอยากหาตัวละครหลักขึ้นมาว่าตัวละครหลักตัวนี้คืออะไร ให้ไปทำหนึ่ง สอง สามก่อน หลังจากนั้นน่ะ มันอาจจะวนลูปเป็น เอ่อ หนึ่งสามสอง สามหนึ่งสอง หรืออะไรก็อย่างเงี้ย แล้วแต่ แต่มันจะอยู่ในสามข้อนี้แน่นอน ซึ่งสามข้อนี้ทำให้คุณคิดโครงเรื่องอย่างง่ายนะ บอกก่อนมันไม่ใช่โครงเรื่องที่กระชับ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่โครงเรื่องที่แบบ โอเค เอาไปเขียน เอาไปเขียนต่อได้เลย คือ แต่มันอาจจะโครงเรื่องที่อาจจะพา อาจจะนำพาไปในการทำทรีทเมนต์ก่อนได้ แต่มันคือโครง มันคือคำถามที่ทำให้คิดโครงเรื่องง่ายๆได้ก่อน และมันจะไปสู่โครงเรื่องละเอียดได้ เออ ว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น แต่ถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราไม่ให้สามข้อนี้แล้ว เพื่อนๆไม่มีเกณฑ์เลยอะ สมมุติได้มาแค่พล็อต ได้มาแค่ชอบตัวละครตัวเนี้ย แต่เราไม่รู้จะทำยังไง มัน มันก็ยากอยู่นะ เราถึงให้เพื่อนๆจับสามคำถามเนี่ย เอาสามคำถามเนี่ยไปถามกับสิ่งที่เพื่อนๆคิดได้ แล้วเรารู้ว่าด้วยเบส ด้วยเบสิกเพื่อนๆอะ ถ้าคิดมาได้ถึงขนาดเนี้ย ได้สามคำถามเนี่ย ต่อยอดไปได้ไกลในการเขียนโครงเรื่องต่อแน่นอน เราเชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นลองไปฝึกถามสามคำถามนี้ดูนะว่ามันจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ฟัง Podcast นี้จนจบ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม เอ่อ สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ หรือว่าเข้าไปพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook ตัวอักษรสีน้ำเงิน มีอยู่ในลิงก์ ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เผื่อชอบแล้วก็โอเคเก็บไว้เป็นไอเดีย อย่าลืมกดแชร์ไว้ เก็บไว้เป็นไอเดียกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็สั่นกระดิ่งกระตุ้งกระติ้งกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ฟังจนจบ เอ่อ ตัวอักษรสีน้ำเงินเชื่อว่าความรู้คือเส้นขอบฟ้านะคะ ต่อให้เราเห็นว่ามันสิ้นสุดแล้ว สุดท้ายแล้วมันจะไปได้อีก ตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอบคุณค่ะ